ทุกคนนี่คือบรรยากาศริมแม่น้ำสุพรรณบุรีนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสัก สิบโมงกว่าๆนะครับ นี่น่าจะใช่นะใช่ป่ะ สิบโมงกว่าป่ะ เวลากี่โมงเนี่ย มองไม่เห็นอ่ะสิบโมงกว่าๆใช่แล้ว สิบโมงกว่าๆนะครับ นี่เลยที่ ชุมชนบ้านแหลมบ้านสวนแผ่นดินแม่ไผ่ตะพุดโฮมสเตย์นะครับ ผมยืนอยู่ริมแม่น้ำสุพรรณนะครับ ทุกคนนี่บรรยากาศวันนี้นะครับ ลมเย็นสบายๆวันนี้ก็ รับคณะทั้งหมด ห้าสิบท่านดิไม่ใช่สิเจ็ดสิบท่านได้มั้ง แต่ล่องเรือก็ประมาณห้าสิบท่านแบ่งเป็นสองรอบ นะครับสองรอบรอบละประมาณสัก เกือบสามสิบคนนะอย่างนี้แล้วกันทั้งหมดเจ็ดสิบท่านก็รอบหนึ่งก็น่าจะอยู่ที่ เท่าไหร่ล่ะสามสิบคนอ่าสามสิบคนรอบละสามสิบคนนะครับ ก็สามสิบคนก็ ทานอาหารบนบกนะครับบนบกเพราะเรือผมรับได้แค่ แค่สามสิบนะครับก็ทานบนบก ด้านล่างก็เป็นบรรยากาศการเนี่ยนั่งเรือก็จะนั่งเป็นแบบนี้นะครับ นั่งเก้าอี้เป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งละสิบห้าคน มีเสื้อชูชีพให้ เรียบร้อยเลยนะครับครบ บรรยากาศริมแม่น้ำสุพรรณเรานี่นะครับนี่ก็มีเรือไว้ ถ้าใครที่ สนใจนะครับ มาเที่ยวท่องแบบ low carbon มาหัดพายเรือแจวเรือเรายินดีนะครับยินดี บรรยากาศแบบนี้ วันนี้ถือว่าลมดีสบายๆบรรยากาศดีมากเลยนะครับ บรรยากาศถือว่าโอเคเลยทุกคน นะครับตอนนี้น้ำก็ ไหลแรงเหมือนกันนะน้ำขึ้นน้ำขึ้นตอนนี้น้ำขึ้นนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นบรรยากาศแบบนี้นะ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสกันนะครับ ก็ล่องเรือทานอาหารนะครับก็ มันมีตั้งแต่เมนูเขาเรียกว่าเมนูชุมชน ชุมชนคือจะได้มามาเรียนรู้ ทำน้ำพริกไปนาอ่าแล้วก็ ทำเป็นข้าวคลุกน้ำพริกไปนาทำบนเรือเลยนะทำบนเรือเลยแล้วก็นั่งเนี่ย แล้วก็ทานเลยในเรือนี่เลยเนี่ยก็เริ่มต้นเนี่ยได้เลยนะครับนี่ ที่นี่ก็ได้เหมือนกันมาทำน้ำพริกในเรือ นะครับ นี่เลย บรรยากาศแบบนี้นะครับ ชมชมแล้วชอบ จองก่อนเที่ยวคนเดียวก็เที่ยวได้นะลูกการ์ตูน อ่าลูกการ์ตูนดูอยู่นะครับ นี่เลย นั่งระเบียงเคียงน้ำนะครับระเบียงเคียงน้ำ นี่เลยครับบรรยากาศแบบนี้นะครับ มานอนโฮมสเตย์เรือนไทยกันครับริมแม่น้ำคนละสี่ร้อยนะครับ คนละสี่ร้อยบาทนะครับผม บรรยากาศแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ โอเคนะครับ